รถเข้าใหม่จากค่ายโตโยต้า warranty สอง ปีเต็ม ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อสัญญา มาครับวันนี้นะครับ พบกับรถเข้าใหม่อีโคคันครับ กับเจ้าตัว Toyota Yaris และ Toyota Yaris a t i v นะครับ มีคันไหนบ้างนะครับ จัดไป เอาคันแรกก่อนนะลูกค้า คันนี้นะครับ เป็นตัว Toyota Yaris a t i v นะครับ คันนี้เป็นรุ่นย่อยคือตัว Mid ปี ยี่สิบ นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ผ่อนเดือนละ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ไปต่อครับกับเจ้าตัว Toyota Yaris a t i v นะครับ เป็นปีเดียวกันแต่คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ ผ่อนเดือนละ หกพันหกร้อยสามสิบห้า บาท ต่อไปครับ คันนี้เป็นตัว Toyota Yaris อ่า Sport นะครับ คันนี้เป็นตัว Hatchback ห้า ประตูนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน กิโลครับ รุ่นย่อยคือตัว Entry นะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ไปต่อครับ เป็นรถปีใหม่มากดีกว่าครับ กับเจ้าตัว Toyota Yaris a t i v นะคันนี้ปีปี ยี่สิบสอง นะครับ รุ่นย่อยคือตัว Entry นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน กิโลครับ ผ่อนเดือนละ หกพันหกร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ และสุดท้ายนะครับ คันนี้เป็นตัวสีเทาเมทัลลิกนะครับ สวยมากนะครับ คันนี้เป็นตัว Toyota Yaris a t i v นะครับ คันนี้คือรุ่นย่อยคือตัว Mid นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน กิโลครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับ ผ่อนเดือนละ หกพันหกร้อยสามสิบแปด บาท ทุกคันที่เอ่ยมานะครับ รถการันตีเกรด ห้า ดาว warranty สอง ปีเต็มจากศูนย์บริการนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็ส่งรถฟรีทั่วประเทศไทย ออกรถจบที่ หนึ่งพัน บาท สนใจอย่ารอช้า คลิกได้เลยครับ